ใน episode นี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับหัวใจหลักในการทำงานของบล็อกเชน นั่นก็คือ Consensus Algorithm หรือฉันทามติ ที่เปรียบเสมือนกฎเกณฑ์และข้อตกลงร่วมกันภายในเครือข่ายของบล็อกเชน แน่นอนว่าจะต้องมีข้อตกลงร่วมกันภายในระบบ ระบบจึงจะดำเนินการต่อไปได้ค่ะ จาก episode ก่อนๆเราได้พาทุกท่านทำความรู้จักกับบล็อกเชนมากันบ้างแล้ว เรามาย้อนความทรงจำกันนิดนึงนะคะ ถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆ บล็อกเชนก็คือเครือข่ายที่ทุกคนจะถือสมุดบัญชีกันคนละเล่ม โดยประวัติการทำธุรกรรมของสมุดบัญชีทุกเล่มจะเหมือนกันหมดเลย นั่นจึงทำให้ข้อมูลบนบล็อกเชนมีความน่าเชื่อถือ โปร่งใส และไม่สามารถถูกแก้ไขได้นั่นเอง ทีนี้ถ้าจะเพิ่มข้อมูลใหม่ลงในสมุด หรือการเพิ่มบล็อกใหม่ เราจะทำให้ทั้งระบบเชื่อถือข้อมูลที่ถูกเพิ่มเข้ามา และจดเข้าไปในสมุดบัญชีได้อย่างไร จุดนี้นี่เองค่ะ ที่ Consensus Algorithm เข้ามามีบทบาท งั้นเรามาทำความรู้จักกับ Consensus กันดีกว่าค่ะ ว่าทั้งหมดมีกี่แบบ Consensus แรกที่มาพร้อมกับ Bitcoin นั่นก็คือ Proof of Work Proof of Work คือระบบฉันทามติ ที่ต้องใช้กำลังในการประมวลผลทางคอมพิวเตอร์ หรือที่เรียกว่าการขุดก็ว่าได้นะคะ ซึ่งพลังในการคำนวณขุดเหล่านั้น จะถูกนำมาใช้เพื่อสร้าง และบันทึกธุรกรรมนั่นเองค่ะ ซึ่ง Proof of Work ถูกคิดค้นเพื่อแก้ปัญหา Double Spending หรือการใช้สินทรัพย์ดิจิทัลหนึ่งหน่วยมากกว่าหนึ่งครั้ง โดยได้เพิ่มกลไกลายเซ็นดิจิทัล หรือ Digital Signature เพื่อกำกับเวลาที่ใช้เหรียญนั้นๆ ไม่ให้ถูกนำไปใช้ได้ซ้ำ แล้วมันทำงานยังไงล่ะ ก็เริ่มจากเหล่านักขุดจะแข่งกันแก้สมการทางคณิตศาสตร์ โดยระบบจะมีการตั้งค่าความยากในการหาคำตอบไว้ เพื่อให้สามารถหาคำตอบได้ในเวลาประมาณ สิบ นาที ที่เรียกว่า nonce นะคะ ซึ่งจะเปลี่ยนไปตามสัดส่วนของนักขุด หากมีจำนวนนักขุดมาก ความยากก็จะสูงขึ้น หากมีจำนวนนักขุดน้อย ความยากก็จะต่ำลง และหากใครสามารถหาคำตอบได้เจอก่อน ก็จะได้รางวัลเป็นเหรียญนั้นๆไปครองค่ะ แต่ Proof of Work ก็มีปัญหาหรือข้อเสียเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือการใช้พลังงานไฟฟ้าที่สูงในการประมวลผลด้วยคอมพิวเตอร์ ข้อจำกัดในเรื่อง scalability ซึ่งจะทำให้เครือข่ายตอบสนองช้า เมื่อมีจำนวนธุรกรรมสูงๆ และการรวมศูนย์อำนาจ เพื่อให้มีกำลังในการประมวลมากกว่า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของทั้งเครือข่าย Consensus ถัดไปคือ Proof of Stake Proof of Stake เป็นอีกหนึ่งฉันทามติ ที่ตกลงกันภายในระบบเครือข่ายของบล็อกเชน ซึ่งอัปเดตจากระบบ Proof of Work และเป็นที่นิยมในบล็อกเชนรุ่นใหม่ๆ โดยระบบจะกำหนดให้ผู้ที่เข้ามาเป็นผู้ยืนยันธุรกรรม ต้องทำการล็อกสินทรัพย์ หรือเอาเหรียญไปค้ำไว้เพื่อเป็นหลักประกันนั่นเองค่ะ ซึ่ง Proof of Stake จะแตกต่างจาก Proof of Work ตรงที่ ระบบนั้นจะต้องใช้พลังงานไฟฟ้า และการประมวลผลเพื่อแก้สมการที่เยอะ แต่ระบบ Proof of Stake จะลดการใช้พลังงาน และต้นทุนได้อย่างมหาศาล แล้วมันทำงานยังไงล่ะ ผู้ที่เข้าร่วมการเป็นผู้ตรวจสอบหรือ Validator นั้น จะต้องพิสูจน์ความน่าเชื่อถือของตัวเองต่อระบบ โดยการนำเหรียญที่ตัวเองมี มาวางไว้เป็นหลักประกันในการยืนยันธุรกรรม หากผู้ตรวจสอบทำการยืนยันธุรกรรมผิดพลาด หรือพยายามดัดแปลงข้อมูล ระบบจะทำการหักเงินที่นำมาวางค้ำประกันไว้ทำให้ระบบมีความน่าเชื่อถือ และยังคงสามารถดำเนินต่อไปได้ เมื่อมีการสร้างบล็อกใหม่เกิดขึ้นในระบบ ระบบจะมีการสุ่มผู้ตรวจสอบที่จะสร้างบล็อก เพื่อบันทึกข้อมูลธุรกรรม จากจำนวนเหรียญที่ได้มีการนำมาค้ำประกันเอาไว้ ยิ่งวางค้ำประกันเหรียญเยอะ ยิ่งมีโอกาสที่จะถูกสุ่มให้เป็นผู้ตรวจสอบมาก แต่ไม่ใช่ว่าผู้ที่มีเหรียญค้ำประกันไว้น้อย จะไม่มีโอกาสถูกสุ่มเป็นผู้ยืนยันนะคะ พูดง่ายๆ ก็คือ หากมีสินทรัพย์ที่เรานำมาค้ำประกันไว้เยอะ เรายิ่งจะต้องทำตัวดี และน่าเชื่อถือต่อระบบ ไม่ฉะนั้นจะถูกลิบเหรียญที่เราค้ำประกันไปนะคะ และผู้ที่ตรวจสอบการยืนยันธุรกรรม จะได้รับรางวัลเป็นค่าธรรมเนียมส่วนหนึ่งจากการทำธุรกรรมนั้นๆ หรือที่เรียกว่า gas fee นั่นเองค่ะ ซึ่งระบบ Proof of Stake นั้นมีข้อดีแตกต่างจากระบบ Proof of Work ตรงที่ไม่ต้องใช้พลังงานไฟฟ้าและการประมวลผลเพื่อแก้สมการอย่างมหาศาล การยืนยันธุรกรรมเร็วมากขึ้น เนื่องจากไม่ต้องแข่งขันกันแก้สมการภายในระบบแล้ว แต่จะเป็นการสุ่มผู้ยืนยันธุรกรรมขึ้นมา เลยส่งผลให้ระยะเวลาในการยืนยันธุรกรรมนั้นลดลงเป็นอย่างมาก การโจมตีระบบเป็นไปได้ยาก เพราะการเจาะระบบจะต้องใช้เงินมหาศาล เนื่องจากผู้โจมตีจะต้องมีเหรียญมากกว่า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ของระบบทั้งหมด และยังมีปัจจัยเรื่องความต้องการของเหรียญที่เพิ่มขึ้น จึงส่งผลต่อราคาของเหรียญนั้นยิ่งสูงขึ้นไปอีกค่ะ และ consensus สุดท้ายคือ Proof of Authority Proof of Authority คือระบบฉันทามติที่อ้างอิงชื่อเสียงของผู้ตรวจสอบธุรกรรม หรือ Validator แทนการใช้เหรียญค้ำประกันหรือล็อกไว้เหมือนใน Proof of Stake ซึ่งจะหมายถึงผู้ตรวจสอบบล็อกไม่ได้ค้ำประกันด้วยเหรียญ แต่จะเป็นการใช้ชื่อเสียงของตัวเองแทน โดยผู้ตรวจสอบธุรกรรมจะถูกเปิดเผยให้บุคคลภายนอก สามารถตรวจสอบได้เพื่อความโปร่งใส Proof of Authority นั้นหากมองในอีกมุมหนึ่ง เป็นเหมือนการรวมศูนย์หรือ Centralize โดยใช้ผู้ที่มีชื่อเสียง หรือมีความน่าเชื่อถือ เช่น กลุ่มองค์กร บริษัท หรือสถาบันการเงิน มาช่วยตรวจสอบความถูกต้องของธุรกรรมนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ดี Proof of Authority อาจจะต้องละทิ้งเรื่องของการกระจายศูนย์ แต่แลกมาด้วยประสิทธิภาพในการทำงานที่ดีกว่า เนื่องจากมีจำนวนผู้ตรวจสอบ หรือโหนดที่น้อยกว่าบล็อกเชนประเภทอื่น ๆ ค่ะ ดังนั้นความเร็วในการตรวจสอบธุรกรรม และการสร้างบล็อกใหม่ขึ้นบนเครือข่าย จะสูงกว่าการใช้ระบบฉันทามตินี้ อาจเหมาะกับการใช้งานภายใน หรือแบบส่วนตัว และ Proof of Authority มีหลักการทำงานคล้ายกับ Proof of Stake เลยค่ะ นั่นก็คือมีการสุ่มผู้ตรวจสอบหรือ Validator เพื่อตรวจสอบความถูกต้องของธุรกรรม โดยจะแตกต่างกันตรงที่ Proof of Authority จะสุ่มเลือก Validator ที่อยู่ในเครือข่าย โดยไม่เกี่ยวข้องกับจำนวนเหรียญที่ถือครองค่ะ อย่างไรก็ตามบล็อกเชนยังเป็นเทคโนโลยีที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จึงยังไม่สามารถตัดสินได้อย่างชัดเจนว่าระบบไหนดีที่สุด และในอนาคตอาจจะมีระบบใหม่เกิดขึ้นก็เป็นไปได้ ดังนั้นเราจึงควรติดตามข่าวสารเทคโนโลยีกันอย่างใกล้ชิดนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ episode นี้ ทุกคนก็ได้รู้จักประเภทของ Consensus กันแล้ว และใน episode หน้าเราจะมาต่อกันที่ประเภทของ Wallet ที่ใช้ในการเก็บสินทรัพย์ดิจิทัลนั่นเอง อย่าลืมนะคะ Bitkub Academy จุดเริ่มต้นของนักลงทุนมือใหม่